สวัสดีครับ วันนี้เราจะอยู่ใน Cookie Run นะครับ วันนี้เราจะมาเล่นตัว โซดา เราไปด่านป่าลึกลับกันเลย ป่าลึกลับก็จะมี เพื่อนให้เราเหมือนกัน ในของใบเมเปิลก็จริงนะครับ เราจะมาลองเล่นของ ใบเมเปิลสีขาว ไอ เล่นของคุกกี้สาวเจ้าป่า ดูวันแรกก็คือเต็มหรือยัง เต็มแล้ว เต็มหรือยัง เต็มแล้ว เต็มยัง เต็มแล้ว งั้นเราเล่นกันเลย ขอโทษครับเมื่อกี้มันปุ่มออกมัน ไม่เยอะเลย เมื่อกี้ก็พลาดไปนิดหน่อย ก็คือยังไม่ค่อยชำนาญมากครับ แต่คุกกี้สาวเจ้าป่า บางทีถ้าดวงดีก็อาจจะได้เลย ในการปลดล็อก ของ โบราณสถานนะครับ ที่ส่วนโบราณสถาน คือจะ เป็นพอมันขึ้นเลเวลเต็มคือมันปาไปแล้วก็ เวลา พอตรงสีเนี่ยครับเต็มแล้วมันก็จะออกมาเป็นเสียแบบนี้ ไม่ค่อยชำนาญมากครับ ตอนนี้ยังไม่ค่อยชำนาญเพราะว่า ไม่เคยเล่นอันตัวนี้ครับ มันจะ กางเกงนิดหน่อย นี่ครับเราจะวิ่งมามันก็จะวิ่งแบบนี้เลย ถ้าใครได้แล้วนะครับ ขอบอกว่า จะเป็นดวงดีมาก เทียนหอมออกมาช่วยแล้วครับ ด่านบึงจระเข้ ตายแล้วครับ คราวนี้เราก็รู้แล้วใช่ไหมครับว่า คุกกี้ตัวนั้น มันดีไง นี่ครับ เขาทำได้94 ล้าน สำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ